คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ารถไฟฟ้า BTS ที่วิ่งอยู่บนเหนือศีรษะเรากับรถไฟฟ้า MRT ที่วิ่งอยู่ใต้ดินนั้น มีระบบการทำงานอย่างไรครับแหมเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆฮะ รถไฟฟ้าที่เราเห็นวิ่งกันอยู่ในปัจจุบันนี้ อยู่ภายใต้การทำงานของระบบการเดินรถไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่เรียกกันว่า Automatic Train Protection ซึ่งจะถูกควบคุมการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้ากระแสสลับขนาด 750 โวลต์ในการขับเคลื่อนรถครับ ระบบการทำงานของรถไฟฟ้าประกอบด้วยตัวถังที่ผลิตจากเหล็กปลอดสนิม ติดตั้งระบบปรับอากาศพร้อมหน้าต่างชนิดกันแสง ระบบรางที่ใช้วัสดุซับเสียงและลดการสั่นสะเทือนระหว่างเคลื่อนตัว ระบบล้อออกแบบจากอุปกรณ์ที่ช่วยลดการเสียดสีกับราง และระบบเบรก ใช้เบรกไฟฟ้าจากมอเตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าในการหยุดรถนั่นเองครับ และนี่คือความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาทดแทนการใช้พลังงานน้ำมันครับเพื่อพัฒนามาตรฐานใหม่ของระบบขนส่งมวลชนให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ